เก้าสิบสอง ปี
อือหือ
ทำไมมันต้องเขาต้องมากลับมาปลุกเรื่องพวกนี้แบบคล้ายๆกับว่าแอนตี้ สองสี่เจ็ดห้า แอนตี้คณะราษฎรแล้วก็เพื่อที่จะแบบ เเขายังคิดว่า เขาหมุนโลกกลับไปสู่ระบอบเก่าได้เหรอ
เขาเขาไม่ได้เพิ่งแอนตี้นะพี่
ถูกแต่หมายถึงว่าตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่า
อ่า
มันมีความพยายามอย่างสูงมากในช่วงปัจจุบัน ในการยัดเยียดเข้ามาในหลักสูตรการศึกษาหรือว่าการสร้าง
อ๋อ
สร้างอะไรนะ
อันนี้ไงพี่มันเป็น
เอ่อ ซับพาวเวอร์ของเขาอะ
มัน มันเป็นแนวคิดว่าด้วยการสร้างอำนาจนำเพราะว่า ตัวเนี้ยมันเคยบรรลุความสำเร็จมาแล้วในยุคจอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอมนะแล้วมันสั่งซาไปอ่ะพี่ ฝ่าย ฝ่ายรัฐทหารเองนะ สั่งซาไป ในช่วงที่ประเทศไทยกำลังรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล เศรษฐกิจเติบโตเนี่ยพี่มีใครสนใจบ้างนะครับเอาเอางี้ ผม ผมผมถามนักศึกษาปีหนึ่งของผมที่เพิ่งจบจากโรงเรียนมัธยมนะ พวกคุณรู้เรื่อง บางระจันไหม คำตอบนะ ไม่รู้ ผมก็ตกใจมากเลยพวกคุณรู้ รู้จัก นะเราเลือดสุพรรณ ไม่รู้ เอ่อ มีถ้ามีคนรู้ก็คือเขาเป็นคน search ดู แต่เขาบอกว่าเขาไม่เคยรับรู้จากโรงเรียนเลยว่าเรื่องพวกนี้มันคืออะไร ไอ้ไอ้ความความรู้ของเราก็คิดว่าบางระจันน่ะหนังครั้งล่าสุดที่มันขี่ควาย เขางงเลยนะนะมันน่าจะตรึงใจแล้วมันอยู่ใน Netflix ด้วยอะไรเงี้ยแต่เด็กบอกว่าไม่ดู <laughs> ไม่ดูมัน ในเออผมก็เดินคิดมันหมายความว่าไงพี่ ไอ พอพอมาถึงตอนนี้นะ การที่มีพรรคการเมือง นำเสนอนโยบายยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหาร พรรคที่เป็นรัฐบาลก็เสนอกันด้วยแหละนะครับยกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหาร การที่มันปรากฏตัวอย่างเงี้ยถ้าคิดถึงยุคพี่ พี่จะคิดถึงไหมว่ายกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหาร มันก็คงเกณฑ์อย่างเงี้ยกันทั่วโลกอะนะ แต่กระแสที่มันออกมาในรอบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย การปรากฏตัวของนโยบายนี้ในเชิงของพรรคการเมือง ไม่ใช่พรรคการเมืองคิดเอง มันต้องตอบโจทย์ต่อความต้องการพื้นฐานข้างล่างใช่ไหมถ้าอยู่ๆพี่มานำเสนอนะคนก็คงมองว่าอันนี้ไปไหนเนี่ย แต่ถ้า มันมีการกระแสความคิดอยู่ในสังคมไทยเนี่ยอยู่แล้ว มันย่อมเป็นนโยบายที่ใช่เลยใช่ไหมครับคราวนี้ผมก็คิดอย่างนี้ว่าถ้ามันเกิด เกิดนโยบาย ยกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหารขึ้นมาได้แสดงว่าสังคมไทยเนี่ย มันต้องคิดอยู่แล้วใช่ไหม อ่าคราวนี้ผมก็ไปทำโพล สำรวจ Gen Z สำรวจคนกรุงเทพสำรวจคนทั้งประเทศ ปรากฏว่า คนทั้งประเทศนะกับคนกรุงเทพอะ แนวคิดยกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหารน่ะออกมาอยู่ระดับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใกล้กัน Gen Z เนี่ยตีขึ้นไป แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ไม่มีใครอยากเป็น
อ่า แต่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะไหมเยอะพี่เพราะ คนที่อยากให้บังคับการเกณฑ์ทหารน่ะอยู่ที่ระดับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองยังคงอยู่อีกยี่สิบกว่าเนี่ยก็คือยังยังคิดไม่ออกแต่หมายความว่าเมื่อเทียบกันนะ กลุ่มที่เลือก A ยกเลิกบังคับหกสิบห้าไปแล้ว แสดงว่าสังคมมันเปลี่ยนแล้วไง จากผลโพลเนี่ยมันชี้ว่าเราไม่เคยคิดเรื่องนี้ คราวนี้ผมก็มาตั้งคำถามนะพี่ว่า ทำไม ความเปลี่ยนแปลงทางความคิดนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เพราะเมื่อผมถอยกลับไปเองนะผมยังไม่มีความคิดนี้เลยผมยังต้องไปเรียนรดอเลยเพื่อไม่เป็นทหาร เราก็ต้องไปเรียนรดอนะ แต่คราวนี้ถ้าความคิดนี้มันมา มันต้องเกิดสิ่งหนึ่ง เวลาเราไปอ่านประวัติศาสตร์นะเล่มของอาจารย์ชันวิทย์เกษตรศิริเนี่ย มันก็จะมีว่าด้วย กำเนิด ลัทธิทหารในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง อ่ากำเนิดลัทธิทหารคืออะไร จอมพลตอนนั้นน่ะ จอมพลป เปลี่ยนระหว่างหลวงพิบูลสงครามเป็นจอมพลปอะไรอย่างเงี้ยคือหนึ่งปลุกใจรักชาติ สร้าง สร้างมอตโต้ ทหารเป็นรั้ว นะประเทศเป็นบ้านทหารเป็นรั้วขึ้นมานะ ส่ง นายทหาร ระดับนายพล ไปดูงาน นานาเยาวชนยุวชนนาซีฮิตเลอร์ แล้วเอามาจัดตั้งเป็นยุวชนทหาร เฮ้ยเลียนแบบยุวชนนาซีฮิตเลอร์เลยนะที่เป็นยุวชนทหาร พอสงครามโลกมันยุติลง โลกพันธสัมพันธมิตรให้ยุบยุวชนพวกนี้ทิ้งเพราะว่านี่คือการปลุกลัทธิทหาร พอมีการรัฐประหารสองสี่เก้าศูนย์ไทยปรับยุวชนทหารให้กลายเป็น รักษาดินแดนอ่ามันไม่ใช่แต่มันคือการสืบเนื่องไงนะครับนี่คือการสร้างรัฐทหารปลูกฝังให้มันมาพร้อมกับบางระจันและเลือดสุพรรณ ทำไมต้องบางระจันจงสู้เพื่อชาติจนตัวตายเออทำไมต้องตายด้วย เด็กรุ่นนี้
<laughs> ความจริงบางระจันนี่ไม่ใช่เรื่องชาติเลยนะ
เออเอออะไรก็ตามแต่พวกเด็กรุ่นนี้ไม่ตายได้ไหม เออขอขอเล่นคีย์บอร์ดจนตัวตายเลยได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเลือดสุพรรณนะก็สร้างนางเอกขึ้นมาใช่ไหม แล้วให้นางเอกปลุกม็อบชาวนา เพื่อไปตายโดยการถูกยิงทั้งหมดคำถามคือทำไมต้องตาย คือ แต่นั่นคือยุคยุคลัทธิทหารมันมาพร้อมกับเลือดสุพรรณและบางระจัน แต่ตอนนี้หลังจากเศรษฐกิจมันเติบโตนะ เฟื่องฟูตั้งแต่ยุคของชาติชายชินวันมาใช่ไหมจนกระทั่งมาถึง มาถึงปีสี่สิบเนี่ยนะครับ มันหมายความว่า ทุกอย่างมันดูเหมือนโอเคแล้วดังนั้นหนัง หนังอันสุดท้ายของบางระจันเนี่ยมันจะอยู่ช่วงปี สี่สิบสี่
สี่ศูนย์กว่า
ตรงเนี้ยหลังจากนั้นหายเลยพี่ แต่เจนใหม่มันมาแล้วมาพร้อมกับการไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย มาพร้อมกับการเติบโตทางเศรษฐกิจ
เอางั้นก็ดีสิเขาที่เขาไปปลูกฝังให้คนเรียนแล้วพวกเนี้ย
อ่าคราวนี้พี่พอมันหลุดแล้วหลุดเลยนะ <laughs> อำนาจรัฐทหารมันไม่สามารถคุมได้แบบเดิมความคิดความเชื่อแบบเดิมมันถูกตัดไปแล้ว คราวนี้เศรษฐกิจเติบโตพี่อยากเป็นทหารไหมนะครับมันก็มันก็หลุดไปแล้วใช่ไหมมันกลับไม่ได้แล้วเพราะว่าพอมันหลุดไปนะครับดังนั้นพอมาถึงตรงเนี้ยนโยบายพรรคการเมือง มันจึงตอบโจทย์ต่อคนไงนะครับเพราะว่าเขาต้องการเปลี่ยนแปลงพ่อแม่เขาต้องการแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่เด็กๆนะแต่หมายความว่าคนโตทั้งหมดน่ะก็ต้องการความเปลี่ยนแปลงแล้วมันต้องการปลดปล่อยโซ่ตรวนแบบเดิม ดังนั้นถ้าถามว่าไอ้กรณีของความพยายามที่จะมาสร้างอำนาจนำทางความคิดความเชื่อความรู้ในวิธีการแบบเดิม ที่ที่พี่เห็น อย่าง อย่างขนาดใหญ่ ตั้งแต่ไอ้นั่นหายไอ้นี่หายไอ้อะไรเงี้ยนะครับจนกระทั่งปลุกสอนในโรงเรียนอ่ะมันเป็นวิธีการของยุคก่อน ที่นำกลับมาใช้ใหม่ไม่ได้สร้างสรรค์ใหม่เลยนะ นำกลับมาใช้ใหม่นะครับเพียงแต่ว่าไม่มีความประสิทธิภาพ ที่จะสื่อสารได้อีกต่อไปเพราะคนที่เติบโตมาเขามีเครื่องมือใหม่ เครื่องมือใหม่ของเขาคือ YouTube <laughs> พี่จะเหลืออะไร นะ YouTube TikTok นะพี่ลองเข้าไปดูใน YouTube สิประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลกประวัติศาสตร์อะไรเงี้ย คนดูเป็นล้านเลยพี่ มันหมายความว่า คุณใช่ไหมเราต้องรักชาติ พูดให้บังคับให้ฟังก็ฟังอ่ะ
แต่อันนั้นมันบังคับเป็นข้อสอบครูด้วยนะ
ก็ พี่เป็นอาชีพก็ต้องทำอ่ะใช่ไหมแต่ ทำแล้วอยู่ในหัวไหม ตรงเนี้ยพี่มันไม่อยู่ในหัวอยู่ในเรือนร่างและจิตใจเนี่ยมันจะมีอะไร เพราะพี่ก็รู้ว่าท่องเพื่อทำเพื่ออาชีพ แต่ถ้ามันไม่ใช่จิตใจของพี่ มันก็ไม่สามารถที่จะ เป็นอำนาจนำได้ พี่อำนาจนำไม่ได้หมายความว่า จะไม่จะทำให้คนต้องท่อง มันท่องได้อย่างเดียวพี่แต่มันไม่เข้าใจ มันไม่มี มันไม่มีเสน่หา เวลาพี่ไม่มีเสน่หาต่ออะไรอ่ะพี่ก็เออจะเกิดอะไรก็เรื่องของแกนะครับ
อาจารย์ถ้าเราเทียบว่า เออเวลาเราพูดถึงจอมพลปเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า
อืม
ประวัติศาสตร์ของที่เด็กรุ่นหลังเรียนโดยเฉพาะพวกรุ่นประมาณหลัง ประเภทว่ารุ่นม็อบรุ่นหกสามมาเนี่ยก็คือแบบจะมองแบบเชิดชูจอมพลป
อืม
จริงๆแล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกนี่ไงจอมพลปเป็นเผด็จการอะไรเนี่ย
อืม
นะจริงๆแล้วมันก็คือแบบ ในฝั่งของคนรุ่นใหม่เองมันก็เอียงไปสุดด้านหนึ่งไหมแต่ฝั่งนู้นเขาก็ตีกลับด้านแล้วก็พยายามจะเอียงไปสุดอีกแบบ
ชีวิตของคนคนหนึ่งนะพี่ มันมีหลายด้าน อ่ะพี่คิดว่า คุณทักษิณเป็นประชาธิปไตยหรือ <laughs> ใช่ไหม มันก็จะต้องตอบว่า เอาช่วงไหน เอาเอาตอนเป็นนายกสี่ปีแรกหรือเอาช่วงไหนใช่ไหม อ่าเป็นนายกสี่ปีเอาสองปีแรกก่อนได้ไหม <laughs> อีกสองปีแล้วค่อยว่ากันอะไรเงี้ยจอมพลปเช่นกันจอมพลปเนี่ยเป็นผู้นำเนี่ยอย่างน้อยๆก็มีบทบาทในช่วงสมัยคณะราษฎรเนี่ย สิบห้าปีพี่ ในสิบห้าปีเนี่ย ก่อนเข้าสู่สงครามโลกจอมพลปนี่เป็นแกนนำประชาธิปไตยนะพี่ จอมพลปเนี่ย เอ่อเราลองคิดถึงจอมพลปคิดถึงการรำวงได้ สนับสนุนการรำวง จอมพลปเนี่ย ให้ผู้หญิงออกมาจากก้นครัว ไปสู่ท้องถนนแต่งตัวสวยใส่หมวก มีผ้าเช็ดหน้า จอมพลปนี่ modern นะพี่ จอมพลปเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ ผมยังขาดข้อมูลอยู่นะว่าจอมพลปในตอนไปอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยชอบดูอะไร ชอบอ่านอะไรมันมีภาพหนึ่งจอมพลปถือหนังสือนะจอมพลปเป็นคนอ่านหนังสือนะพี่ จอมพลปมีปัญญา นะเพียงแต่ว่าจอมพลปไม่บันทึกเรื่องของตนเองไว้ นี่นี่คือข้อสำคัญอ่ะแค่นี้ ถ้าพี่เนี่ยส่งเสริมให้คน เอ่อเล่นดนตรีจอมพลปส่งเสริมให้หลวงวิจิตรเนี่ยสร้างบทละครนะพี่ ไอ้บทละครเรื่องเลือดสุพรรณน่ะมาจากการ เอ่อเห็นด้วยกันระหว่างจอมพลปกับปรีดีพนมยงค์นะที่ให้หลวงวิจิตรเนี่ยไป เป็นอธิบดีกรมศิลปากร เพื่อสร้าง ความรักชาติ เพราะทั้งสามคนเนี่ยอยู่ฝรั่งเศสด้วยกัน หลวงวิจิตรเนี่ยอยู่ฝรั่งเศสหลวงวิจิตรเป็นคนที่ชอบไปดูละครและฟังเพลง ในปารีส อ๋อนั่นนั่นหมายความว่า เมื่อพี่ซึมซับนะและพี่สามารถมีข้อมูลของไทยแบบแบบดั้งเดิมอ่ะพี่ก็แปลให้เป็นโลกสมัยใหม่ดังนั้นพวกนี้เป็นคนที่มีความ modern มีความเป็นเสรี มีแนวคิดที่ ที่ไปในทิศทางเดียวกัน จอมพลปไม่เคยตีปรีดีพนมยงค์เรื่องเค้าโครงเศรษฐกิจเลย ไม่เคยวิจารณ์ปรีดีเรื่องนี้เลยแม้ว่าปรีดีจะตกจะถูกทำลายด้วยเรื่องเขาคงเศรษฐกิจจอมพลปไม่วิจารณ์เลย
แต่จอมพลปก็เป็นคนที่ถูกมองว่าบังคับ โอ้นี่คือ เอ่อ ถ้าเราไปดูหนังเรื่องอะไรนะ อะไรนะที่ เดี๋ยวนะฮะ เรื่องดนตรีไทยขอโทษที
ระนาดเอก
เออ
ใช่ไหม พี่
จอมพลปที่ผู้ร้ายเลยนะที่มองไม่เห็นตัวอยู่ในหนัง
อ่า นี่ แง่มุมก็คือว่าจอมพลปได้ยกเลิกดนตรีไทยไหมล่ะ <laughs> พี่ การอธิบายถึงชีวิตของคนคนหนึ่งนะครับที่ให้เป็นตัวละครเอก ชีวิตของคนคนนั้นอาจจะมีปัจจัยหลักด้านแต่ถูกดึงมาว่า สัมพันธ์กับเรื่องระนาดที่ไปสัมพันธ์กับรัฐนิยม แต่สิ่งสำคัญก็คือจอมพลปต้องการให้สังคมไทยนะมุ่งไปสู่ความทันสมัยแบบโลกตะวันตกดังนั้นดนตรีฝรั่งจึงเข้ามา ลีลาศสุนทราภรณ์ ซึ่งโดยโดยทำนองด้านกลับกันมันย่อมทำให้เกิดความ น้อยอกน้อยใจในกลุ่มนักดนตรีไทยได้ใช่ไหมพี่ว่า ทำไมไม่ส่งเสริมเราบ้าง <laughs> เนี่ย สุนทราภรณ์จึงเกิดขึ้นไง ชมเอ่ยชมงามนะพี่
<laughs>
เนี่ยเสียงไวโอลิน
แต่แต่หมายถึงว่าถ้าเราบอกว่าช่วง ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแล้วจนมาถึง ช่วงก่อนสองพันห้าร้อยจอมพลปแกก็เป็นเผด็จการจริงนะ
อ่าตรงตรงนี้ไง
แล้วก็คือแบบแล้วก็ มีด้วยมีบางส่วนที่แบบว่าเออแต่ก็บางส่วนก็ยังไม่ยอมกับฝั่ง ฝั่ง ฝั่งนู้นฝั่งอนุรักษ์คืออย่างเช่นแกก็ประกาศใช้
อืม
รัฐธรรมนูญสองสี่เจ็ดห้าอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมฮะมันก็จะมีลักษณะนี้แต่ผมหมายถึงว่าในภาพรวมเนี่ยมันหมายความว่าเออ มันเหมือนกับว่าคนรุ่นหลังรุ่นรุ่นรุ่นปัจจุบัน
อืม
เหมือนกับว่ามองคณะราษฎรแบบ เป็นแบบสมบูรณ์แบบแล้วอีกฝั่งเขาก็แบบพยายามที่จะหาจุดมาโจมตีแล้วก็พยายามจะทำลายแบบว่าคณะราษฎรเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด
อืม อืม
อะไรเงี้ยมีปัญหาก็คือพยายามที่จะขยาย
อืม
ฝั่งนี้ก็มองแบบคล้ายๆกับว่าฝั่งนี้ก็จะมองเป็น เอ่อเป็นแบบเหมือนกับมองจอมพลปอย่างเงี้ยเป็นเป็นในในแง่มุมที่ดี แต่ว่าฝั่งนู้นเขาก็พยายามที่จะทำลายแล้วก็ทำลายทั้งหมดเนี่ย
อืม
คำถามก็คือว่าเอ่อเราเนี่ยหมายถึงว่าเด็กเด็กรุ่นหลังเนี่ยมันมันเรียนประวัติศาสตร์ด้านเดียวจริงหรือเปล่าถ้าอย่างเงี้ย
เอ่อผมคิดว่ามันมันถูก
หรือว่า คือคือเรียนประวัติศาสตร์ด้านที่คณะราษฎรเป็น
เป็นพระเอก
เป็นพระเอกอย่างเดียวหรือเปล่า
อืม อ่าผมคิดว่าอย่างเช่นในการชุมนุมอ่ะที่มีการยก ภาพจอมพลปแล้วกับคำพูดว่าเชื่อกูก็จบแล้วใช่ไหม มัน
มันโดนใจ
มันโดนใจพี่อ้าวจอมพลปอยู่ดีๆจอมพลปบอกว่า
<laughs>
ผมไม่เคยพูด <laughs> คำนี้ นะครับแต่จอมพลปเป็นเคยพูดคำว่าการต่อสู้ระหว่างระบอบเก่ากับระบอบใหม่ น่าจะยืดเยื้อไปจนกระทั่งถึงรุ่นลูกรุ่นหลานใช่ไหมและจอมพลปเนี่ยเป็นผู้ยืนยันว่าให้การรัฐประหารของพญามโนเนี่ยดำรงอยู่ต่อไปไม่ได้เพราะนี่คือการทำลายปฏิวัติ
อืม
สองสี่เจ็ดห้า ดังนั้นต้อง ยึดอำนาจเพื่อกลับมาสู่ สองสี่เจ็ดห้า เหมือนเดิม พญามโนล้มนะอาจจะใช้คำอะไรก็ตามก็คือล้มรัฐธรรมนูญ จอมพลปก็คือฟื้นรัฐธรรมนูญให้กลับมาใช้มันจึงมีช่วงชีวิตของมันต่อมาจอมพลปเนี่ยจะเคลื่อน เปลี่ยนบุคลิก และความคิดบางประการนะพี่ตอนที่ญี่ปุ่นบุก พอเข้าสู่สงครามโลกญี่ปุ่นบุก กองทัพญี่ปุ่นที่หลั่งไหลเข้ามา ประเด็นของมันก็คือพี่เป็นผู้นำทางทหาร พี่ต้องการหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกไหม ถ้าพี่ต้องการอยู่พี่ก็ต้องเล่นเกม ทหาร เพราะเกมสภาเล่นไม่ได้ละนะดังนั้นจอมพลปจึงลดทอนบทบาทของสภาและหันไปใช้อำนาจทางทหาร พอ พอใช้อำนาจทางทหาร มันเริ่มหอมหวน กฎอัยการศึกอะไรก็ได้ <laughs> ใช่ไหมครับเมื่อเดินเข้าสู่อำนาจแบบเผด็จการกฎอัยการศึกเนี่ย พรกฉุกเฉินนะ อุ้ยไม่มีใครต่อต้านเลยคนนี้ มันจะซึมซาบเพราะใครๆก็จะมาสวามิภักดิ์ ประหนึ่งดัง ผู้นำอันสูงสุดใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้เองก็กลายเป็น กระบวนการที่ทำให้จอมพลปต้องอยู่ในเกม แบบ แบบเผด็จการมากขึ้น
แล้วก็ทำให้คือจริงๆคือพวก สฤษดิ์เผ่าสฤษดิ์ถนอมอะไรมันก็คือ เอ่อเรียกว่า
คน
ทหารที่โตตามจอมพลปมาทางนั้นแล้วพวกนี้ก็เลยกลายเป็นเผด็จการ
ใช่ครับ เพราะพวก
แต่ว่าก็จะกลับไปจับมือกับฝ่าย อนุรักษ์
เพราะ พวกสฤษดิ์ ถนอมประภาสนะก็คือกลุ่มใช่ไหมครับที่ที่อยู่นอกแล้วก็สามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกลเกมอำนาจ ในการรัฐประหาร สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เมื่อเป็นเกมอำนาจจอมพลปเนี่ย แทบไม่มีกำลังอำนาจอยู่แล้วในขณะนั้นดังนั้นจอมพลปอยู่ได้ในตำแหน่งทางการเมืองเพราะสองกลุ่มนี้คือกลุ่มสฤษดิ์กับกลุ่ม ผินชุนวันที่เราเรียกว่าซอยราชครูเนี่ย และก็มีกลุ่ม ระบอบเก่าอยู่ดังนั้นจอมพลปจึงต้องอยู่ภายใต้วงล้อมจอมพลปตอนหลัง สองสี่เก้าศูนย์ มาเนี่ยจึงเป็น เล่นเล่นเกมแบบเผด็จการ ค่อนข้างไปทางเผด็จการแต่สิ่งหนึ่งที่จอมพลปรักษาเกมไว้ได้เสมอนะครับคือให้มีเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎร แม้ว่าการเลือกตั้งมันจะตลกตลกตลก เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะเพื่อให้ ออกแบบมาเพื่อพวกเราพรรคเรา <laughs> เขาทำมาเออไม่ใช่คสชคิดคนนะคสชเลียนแบบเนี่ยเลียนแบบถนอมเลียนแบบสฤษดิ์เลียนแบบเกมในยุคจอมพลปทั้งนั้นแหละเขาไม่ได้คิดอะไรใหม่เลย มันก็เหมือนจอมพลสฤษดิ์คิดมาตราสิบเจ็ดขึ้นมานะคสชมีมาตราสี่สิบสี่ก็มาตราสิบเจ็ดเป็นเป็นพ่อของพ่อของพ่อมาตราสี่สิบสี่เท่านั้นเองพี่มันไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับ
ทีนี้ ในฝั่งเขาเนี่ยอีกฝั่งนึงที่เขาพยายามทำลายคณะราษฎรคือเขาพยายามบอกคณะราษฎรทะเลาะกันแตกกันอะไรต่างๆเนี่ย กรรมสนองอะไรต่างๆเนี่ยคือแบบ <laughs> อะไรเนี่ย
อืม
ผจญ ชะตากรรมทุกคนอะไรแต่เขาก็คือไม่เคยพูดถึงปัญหา
ครับ
ก่อนสองสี่เจ็ดก่อนวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองสี่เจ็ดห้าเลยอ่ะ
พี่จะพูดได้ไงอ่ะ
ว่าทำไมมันจะเออ
อืม ถ้า
เขาเขาทำจนกับโลกมันสวย
ถ้า เอาถ้า
โลกมันสวยงามมากเลยอ่ะ
ถ้าพี่ต้องไปอธิบายก่อนสองสี่เจ็ดห้าใช่ไหม พี่ก็ต้องไปเจอปัญหาอีกดิว่าพี่จะอธิบายยังไง <laughs> แต่พี่ต้องการทำลายกลุ่มคณะราษฎรพี่ก็ต้องเอาหลังสองสี่เจ็ดห้ามาใช่ป่ะเออ โอ้ มันจะต้องคิดมากอะไรนะเพราะ มันขึ้นอยู่กับว่าพี่จะเล่นยังไงในเชิงประวัติศาสตร์แต่เราในฐานะผู้อ่านประวัติศาสตร์ เราต้องรู้ว่าเรากำลังอ่านอะไร คือพูดง่ายว่าประวัติศาสตร์สองสี่เจ็ดห้าเนี่ย ก่อนที่จะมีกลุ่มนักวิชาการขึ้นมาทำงานนะครับในช่วงสี่สิบปีที่ผ่านมาตั้งแต่งานของอาจารย์เสกสรรประเสริฐกุลอาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์เนี่ย ก่อนหน้านั้นมันคือคำอธิบายแนวทางนี้ที่คลุมประเทศอยู่
ประชาชนยังโง่อยู่
ประชาชนโง่คณะราษฎรทำลายนะ ทำลายบ้านเมืองนะก่อให้เกิดความแตกร้าวไม่สามัคคีกันอะไรเนี่ย มันก็แนวทางพล็อตเรื่องสี่แผ่นดินเนี่ยที่ลูกแม่พลอยต้องทะเลาะกันฆ่ากันเองนะครับเนี่ยมันคุมอยู่ แต่ พอนักวิชาการทำงานมากขึ้นมากขึ้นเรื่องราวสองสี่เจ็ดห้ามันหลั่งไหลมานะ มันไหลหลั่งไหลมาจนกระทั่งไปถึง หลังบ้านคณะราษฎรแล้วนะ มันเริ่มเห็นแง่มุมต่างๆชีวิตคนมันไม่สมบูรณ์ ชีวิตประเทศมันก็ไม่สมบูรณ์มันมีหลากด้าน นี่คืองานที่นักประวัติศาสตร์ทำนะครับไม่ใช่หมายความว่าเราชื่นชมคณะราษฎร แต่อย่างเช่นงานของผมเนี่ย มันใหม่เมื่อสี่เมื่อตอนที่ทำผมทำเสร็จปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ต้นปีนะพี่สามสี่ตอนนั้นเดี๋ยวปีต่อมาเกิดสามห้าพฤษภาสามห้า ปีสามสี่ ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย
อืมว่ะ
สองสี่เจ็ดห้าเนี่ยเราแทบรู้ไม่ละเอียดเลย ดังนั้นเชิญชวนนะครับลองมาอ่านบทที่หนึ่งนะครับว่าด้วยคณะราษฎร คือบทที่หนึ่งของผมอะว่าทำไมมันถึงเกิดปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้า มันก็มีตัวแสดงคือคณะราษฎร และตัวแสดงเดิมก็คือคณะเจ้านาย เราต้องเข้าใจสองสองตัวแสดงนี้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่เข้าใจคณะราษฎรอย่างเดียว พอเข้าใจสองตัวแสดงนี้เมื่อทั้งสองมาปะทะสังสรรค์กัน มันเกิดอะไรขึ้น นะครับมันยอมกันยังไงแค่ไหนคือมันเป็นไปไม่ได้ถ้า รัชกาลที่เจ็ดทรงเสด็จกลับและยอมลงนามในรัฐธรรมนูญแล้วพี่จะไม่ยอมต่อรองอะไรให้ใช่ไหมครับมันคือ การ ที่เรียกว่าประนีประนอมอะแต่ประนีประนอมแค่ไหนอย่างไรนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่โอ้อยู่ในเกมอีกยาวเลยนะครับแต่นี่คือการเข้าใจสองด้านดังนั้นผู้อ่านก็จะต้องคิดถึงคุณกำลังฟังเรื่องจากฝ่ายไหน นะครับถ้าฟังอย่างเช่นฟังแบบผมใช่ไหมฟังจากผมก็ต้องตระหนักนะว่าผมเนี่ยอยู่แนวทางนี้นะถ้าฟังจากทหารคุณก็ต้องตระหนักว่าอยู่แนวทางนี้หรือปีกที่เป็นอนุรักษ์นิยมนะครับ เดิมทีหนังสือในสังคมไทยนะก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดอ่ะพี่ มันมีแต่แนวทางอนุรักษ์นิยม แนวทางปีกนักวิชาการไม่มี พอหลังจากนั้นมามันเริ่มต้นมีนะครับมีมาจนกระทั่งเกิดเศรษฐกิจเติบโต ผู้คนห่างหายจาก จากการแบบเลือดสุพรรณนะครับแบบ บางระจันเนี่ย มันหลุดเลย ตอนนี้เขาพยายามกลับมา ที่จริงแล้วเขาก็ฝังไว้แล้วแหละเพียงแต่ว่า มันมันไม่มีมันไม่มี มันมันไม่น่าเสน่หาอีกต่อไปไงพี่ เพราะความคิดความเชื่อของคนมันไปไกลดังนั้นความพยายามที่พี่จะกลับมาสร้างอะไรอย่างเช่นเอาเอาเป็นว่าหนังการ์ตูนที่เพิ่งออกมานะ ดูเหมือนจะมีการเตรียมพร้อมในการโปรโมทอย่างเต็มที่ใช่ไหมครับพี่ ซึ่ง พอเราดูกระแสจริงๆอ่ะมันแป๊บเดียว แล้วมันก็หาย ถ้าบอกว่า ผมลองให้เด็กๆดูนะ <laughs> อะไรเงี้ยพี่มันคือเราเราต้องการดูปฏิกิริยาหรือว่าการรับรู้ของเด็กต่อ หนังการ์ตูนว่า ในเมื่อมันเป็นการ์ตูนอาจจะสื่อสารกับเขาได้ใช่ไหมแต่เขา เขาไปดูอนิเมะของญี่ปุ่นอ่ะ <laughs> เจ้าดาบพิฆาตอสูร <laughs> อะไรเงี้ย
คือจริงๆแล้วเนี่ย มันควรจะเปิดกว้างให้มัน คือฝั่งหนึ่งจะด่าคณะราษฎรก็ได้ จะเปิดแต่มันก็ควรจะเปิดกว้างว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดปัญหาอะไรคือ จริงๆประวัติศาสตร์มันควรจะมี มันควรจะมีสามสี่สำนักใช่ไหมฮะที่จะอธิบายหรือสี่ห้าสำนักที่จะอธิบายต่างกันก็ได้
โอ้
อธิบายได้ทุกอย่างใช่ไหม
พี่ ผมอยากเล่าตอนที่ผมเรียนที่ธรรมศาสตร์ปริญญาตรีนะเนี่ยยุคผมเข้าไปปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คณะรัฐศาสตร์นะแล้วผมก็อยู่ที่ธรรมศาสตร์มายาวเลยนะเวทีอภิปรายนะพี่สองฝ่าย ทะเลาะกันมันมากเลยนะผมนั่งฟังอ่ะอย่างเช่นมีเวทีหนึ่งเนี่ยอาจารย์นครินทร์เป็นผู้นำเสนอ paper เรื่องบวรเดชนะแล้วอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเนี่ยวิจารณ์ เราจะรู้สึกว่าโอ้อะไรเงี้ยมันเยอะมากเลยนะคือ เวทีวิชาการเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเวทีของการแสวงหาความรู้ แต่ตอนนี้ อำนาจทางการเมืองเข้าไป กดทับเวทีวิชาการ นะ ห้ามจัดเรื่องนี้ห้ามจัดเรื่องนี้ห้ามจัดเรื่องนี้ใช่ไหมโดยคิดว่าไม่จัดแล้วก็จะทำให้คนไม่รับรู้ข้อมูลข่าวสารซึ่ง มันไปไกลมากกว่านั้นแล้วไงพี่ ดังนั้น ไม่ให้เราพูดเราก็อ่าน <laughs> ไม่ให้เราอ่านเราก็คุย <laughs> ไม่ให้เราคุยเราก็พิมพ์ <laughs> อะไรเงี้ยมันการสื่อสารมันไปไกลนะ เพราะว่าการที่รัฐทหารหรือรัฐของปีกฝ่ายอนุรักษ์นิยมน่ะ เชื่อการสร้างอำนาจนำแบบเดิมโดยวิธีการแบบเดิมมันใช้ไม่ได้แล้วไงเพ่ เพราะไอ้ที่ใช้แบบที่ที่พยายามทำแบบเดิมคือแบบยุคสงครามเย็นในช่วงของจอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอมเนี่ย หนึ่งมันเป็นเผด็จการแบบสมบูรณ์แบบ สองมันมีสงครามเย็นที่ต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ เนี่ยพี่ อะไรอะไรก็พี่ใช้คอมมิวนิสต์เลยนะใช่ไหมแต่ตอนนี้มันไม่มีคอมมิวนิสต์ ตอนนั้นมีคอมมิวนิสต์พี่ยัง
ตอนนี้ก็อะไรๆก็พวกชังชาติ
อ่า เนี่ยล้มล้างการปกครองอันนี้มันคือคำในอดีตเลยนะครับพี่ไอ้ล้มล้างการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นล้มล้างการปกครองนะพี่ และ ห้ามกระทำอย่างนี้กระทำอย่างนี้ล้มล้างการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์ที่จะทำลายสถาบันสำคัญของชาติ พอคอมมิวนิสต์ล้ม ล้มไปเมื่อสามสิบปีทั้งโลกเลยนะพี่ รัฐทหารไทยไม่มีคอมมิวนิสต์มาเป็นศัตรู แล้วจะเหลืออะไรอ่ะตอนนี้พี่จะเห็นว่า ทำลายสถาบัน ทั้งสามของชาติเนี่ยเขาไม่สามารถอ้างได้อีกแล้ว แต่เขาก็ต้องหาเครื่องมือเข้ามาเพื่อพิทักษ์อะไรบางอย่างนะนั้น ถ้าเราดูสภาพการนะทำไมความพยายามที่จะทำให้ประวัติศาสตร์ สองสี่เจ็ดห้า หรือ คณะราษฎรในเชิงลบเนี่ย ไม่ มันมันทำอยู่ตลอดเวลาแต่มันดูเหมือนไม่สามารถยัน กระแสทานเพราะบริบทมันไม่ให้แล้วไง นี่ถ้าเราเทียบนะบริบทตอนนี้พี่ โลกของการ พี่ปล่อยให้เขาคุยกันยังดีกว่านะ ส่วนส่วนปีกอนุรักษ์นิยมต้องการสร้างอะไรก็สร้างเข้าไปนะครับ ถ้าคุณมีปัญญามากพอ ตอนนี้ตอนนี้ผมปีกฝ่ายนักวิชาการนะที่เป็น อาจารย์อาวุโสเลยนะที่บอกว่าเสียดาย ฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่มีปัญญาชนเหลืออยู่เลยใช่ไหมพี่ดังนั้นมันมันจึงใช้อำนาจและใช้วิธีการแบบเก่า แค่นั้นเองพี่ โลกวิชาการมันสู้กันได้อีกเยอะนะ
อย่างน้อยเขาก็มีด็อกเตอร์หลายรายอยู่นะเช่น อะไรเงี้ย
เอ้าก็ทำงานไม่ไม่ใช่ใช้อำนาจพี่ ถ้าเชื่อในความเป็นนักวิชาการ ก็ต้องต่อสู้กันถกเถียงกัน ไม่ใช่ใช้อำนาจรัฐและใช้อำนาจกฎหมายนะครับ นั่นไม่ใช่โลกวิถีทางของนักวิชาการ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube Matichon TV ด้วยนะครับ